น้ำเชื่อมนะคะ
พี่เขาบอกว่าน้ำเชื่อมเขานะครับเป็น
อันนี้เป็น signature ของร้านเลยนะคะเนี่ย
signature ของทางร้าน คือออเดอร์ใหม่ทุกวัน
ทุกวัน
เลยครับผมนัท KiNG Street Food นะครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับ ทุกคน ผมจะพามาดูร้านเฉาก๊วยที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับ ร้านนี้นะครับมีไอเดียดีนะครับทำเป็นถังมาเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาของเฉาก๊วยร้านนี้จะเป็นยังไงนะครับ และราคาเท่าไหร่นะครับอ่ะไปดูกันเลย สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า อันนี้พี่เจ้าของร้านนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับ อันนี้พี่ทำใส่ถังแบบนี้มานานหรือยังครับ
โอ้ยทำตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ปีห้าสี่
เนี่ยดูนี่ถังแบบนี้ คือออเดอร์ใหม่ทุกวัน
ทุกวันถ้าขายที่นี่ใหม่ทุกวันเพราะเราขายเองทำเองเราเราจะกะจำนวนแล้วก็ขายเอง
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อต้องอ่าเขาเรียกว่ายังไงล่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามีคนสั่งเยอะๆนี่พี่ส่งไหม
อ๋อถ้าในในกรุงเทพส่วนใหญ่อ่ะไม่ไม่ส่งถึงส่งก็เหมือนหมายถึงค่าใช้จ่ายอ่ะ
อ๋อแปลว่าพี่ทำมือนี่มันจำกัดจำนวนใช่ไหมครับต่อวัน
ใช่ใช่ใช่ค่ะแต่แต่แบบเวลาส่งอ่ะลูกค้าส่วนใหญ่จะมารับเองอะค่ะเพราะถ้าถ้าส่งอ่ะพี่จะมีค่าขนส่งเพิ่มแค่นั้นเอง
อืม อ๋อ อันนี้เป็นสูตรโบราณเลยป่ะครับ
สูตรโบราณนะทำเองผลิตเองคือครูพักรักจำมาจาก
อ
คนที่เขาผลิตที่ดำเนินสะดวกอ่ะ
ืม อ๋อ
เออประมาณนั้นแล้วเราก็มามาจำแล้วก็มา
นี่พูดไปพูดมานี่อยากเห็นตอนทำเลย
<laughs> นู่นเลยบ้านเลยที่บ้าน
อ๋อถ้าถ่ายได้เหรอพี่อ่ะถามไม่เฉยถามไม่เฉยไปดูได้เนาะ
ไปต้องไปบ้าน ได้ได้ได้ไม่เป็นไร
โอ้โหวันไหนไม่ได้ขอโอกาส
ต้องบอกต้องบอกนะบอกล่วงหน้าจะได้จัดให้ถูก
อ่าอ่าได้ได้ได้ ได้ครับ เดี๋ยววันไหนมีโอกาสนะครับ จะพาไปลุยที่ที่บ้านพี่เขาไปดูว่าขั้นตอนยังไงไม่ไกลใช่ไหมฮะโอเคได้ครับ
เออใช่อยู่ตรงนี้เองอยู่สายหนึ่งใช่ค่ะอยู่สายหนึ่งนี้ค่ะ
ก็วันนี้ก็ดูคร่าวๆที่หน้าร้านไปก่อนนะครับอ๋อเป็นถังถังถังเท่าไหร่ครับยังถามเลย
ค่ะ สี่ห้าค่ะอันนี้อันนี้ขายราคาส่งที่นี่ที่เดียวนะ
อ่าแล้วก็มีเป็นกระปุกแบบนั้นด้วยเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะอ่ะ
อ่าตอนนี้นะครับ พี่เขาก็เนี่ยมันจะมีเฉาก๊วยก็ต้องมีน้ำเชื่อมนะครับ
ใช
นู่น่น้ำเชื่อมพี่เขากำลังตักน้ำเชื่อมอยู่ด้านในนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวเราดูบรรยากาศร้านขายไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
น้ำเชื่อมน้ำเชื่อมอันเนี้ย
ถ้าใครสนใจก็แวะกันมาที่ตลาดน้ำคลองและมะยมนะครับ
ใช่ใช่
มาทุกวันที่ตลาดเปิดหรือเปล่าครับ
ค่ะเสาร์อาทิตย์นะคะหลักๆนะคะมาก่อนบ่ายสองเนี่ยก็ยังพอได้ของนะคะ
โอเคครับ
อ่าบ่ายสองโมงนะคะโดยเฉลี่ยนะคะน้ำเชื่อมนะคะ
รีบๆมากันนะครับ พี่เขาบอกว่าน้ำเชื่อมเขานะครับเป็น
อันเนี้ยเป็น signature ของร้านเลยนะคะเนี่ยทำมาจากเอ่อน้ำตาลทรายแดงอย่างเดียวแล้วก็ใบเตยผสมแค่นั้นเองเคี่ยวให้เป็นน้ำสูตรนี้พิเศษไม่มีที่ไหนมีแน่นอน
signature ของทางร้าน
<laughs> ค่ะรับรองลูกค้าติดอันนี้นะลูกค้าจะติดอันนี้เยอะค่ะแปดโมงก็มาได้แล้วค่ะ
ร้อนๆแบบนี้ต้องเฉาก๊วยนะครับ
ค่ะร้อนๆเลยมาจากเตา <laughs> ขึ้นมาแล้วเทมาแล้วมาขายเลยค่ะไม่ได้ผ่านอะไรเลย
ร้อนๆแล้วใส่น้ำแข็งเย็นๆนะทุกคน โอเค ครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ